ก็โอเคครับ ก็มาถึงหน้านี้แล้วนะครับ เราก็จะมาดูการทำงานของแต่ละอันนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปบวกเลยนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าประมาณนี้นะครับ มันก็จะมี import file voice audition audio นะครับ sample looper vision instrument นะครับ หรือกีตาร์แล้วก็เบสนะครับ มีประมาณนี้ครับ ก็มี 1 2 3 4 5 6 7 7 อันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมก่อนครับ import file นะครับ เราก็สามารถแบบนำเสียงเข้าจากที่อื่นได้ การอัดเสียงจากโทรศัพท์เอามาเข้าในนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู voice audio ก่อนเลยนะครับ กดเข้าไปเลย พอกดมามันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ครับ แล้วก็จะอัดเสียงครับ เดี๋ยวผมลองให้ดู ฮัลโหล ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม สี่ ฮัลโหล ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม สี่ test test ได้ยินไหม ฮัลโหล พออัดเสียงครับ เดี๋ยวมันก็สามารถใส่เอฟเฟกต์ได้นะครับ มีให้เลือกต่างๆ มากมาย แต่ผมยังไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์นะครับ ก็กดฟังไปก่อน ฮัลโหล ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม สี่ ฮัลโหล ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม สี่ test test โอเคครับ มันก็จะมี auto pitch นะครับ หรือการปรับประมาณนี้ครับ ผมก็จะปรับเป็น 60 มีคลาสสิก มี modern rap robot มี big harmony มี Dutch นะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ iVoice Studio นะครับ แต่เราสามารถปรับได้นะครับ ตรง Track ตัวนี้เป็น dB เท่าไหร่ก็ได้ครับ ไซส์ MS อะไร เรามาฟังกันใหม่ครับ ฮัลโหล ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม สี่ ฮัลโหล ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม สี่ test test ได้ยินไหม ฮัลโหล ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Voice Studio นะครับ เราสามารถเซฟหรือ discard ไปได้ครับ เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันเลยนะครับ โอเคครับ เราก็มาดูอันต่อไปเลยนะครับ อัน Sample นะครับ กดเข้าไปเลยครับ อันที่ 3 นะครับ โอเคครับ กดมามันก็จะเป็นหน้าประมาณนี้ครับ เราก็สามารถเพิ่มเสียงได้ครับ ก็แตะ one two three four five six seven eight nine 10 11 12 A B C D ก็มีประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 มี 16 ช่องนะครับ แล้วก็กดเสียงได้เลย
One two three four five six seven eight 12 nine 10 11 12 A B C D
ก็ประมาณนี้ครับ เราก็สามารถใส่เอฟเฟกต์ได้เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเมื่อกี้เลย แล้วเราก็มากดที่รูปดินสอครับ มันก็จะเป็นเหมือนแบบประมาณนี้ ก็เป็น
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 A B C D
5 6 7 8 9 10 ก็ประมาณนี้นะครับ ก็กดเข้าไป โอเคครับ เรามาต่อกันเลยนะครับ ต่อกับ Sampler นะครับ กดไปที่ Sampler เลย พอกดที่ Sampler มันก็ขึ้นหน้านี้ครับ มีกี่ช่องครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 16 ช่องนะครับ ก็ใส่ตามเสียงได้เลยก็กดไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 นี่ครับ ก็พอไล่เสียงแล้วเราก็กดฟัง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16
ก็ประมาณนี้ครับ โอเคครับ พอได้เสียงแล้วใช่ไหม เราก็สามารถใส่เอฟเฟกต์ได้เหมือนเดิมครับ เหมือนเมื่อกี้เลย ก็มี Bass Boost Breakdown Filter นะครับ Classic Chamber นะครับ เรามากดที่ตรงนี้ครับ เห็นด้านล่างซ้ายไหมครับ ที่เป็นขีดขีด 4 อันนะครับ ก็กดเข้าไป มันก็จะเป็น Piano Roll นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เราก็สามารถใส่ได้ก็เป็นนี้นะครับ
ห้า
ลากได้
หก
หรือจะเป็นนี้ได้
เจ็ด เก้า 10 12 14
หรือก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็
5 6 12 7 9
14 ประมาณนี้นะครับ สำหรับ Sampler นะครับ เราก็จะตัวนี้เป็น Piano Roll ได้นะครับ หรือเราจะลบตัวนี้ก็ได้ครับ
11
เราจะใส่ลบแล้วก็ใส่ใหม่ก็เป็นอย่างนี้
2 2
ลบ
3
เพิ่ม
4 6
ก็ประมาณนี้ครับ ก็ฟังใหม่นะครับ
2 3 4 6
ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับ Sampler ก็ไม่มีอะไรมาก เราก็สามารถปิดตัวนี้ได้ หรือว่าเราจะเซฟก็ได้ หรือว่าจะ discard ก็ได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันเลยนะครับ โอเคครับ เรามาต่ออันต่อไปเลยครับ เป็น Looper นะครับ เราก็กดที่ Looper ไป มันก็จะมีหลายสไตล์นะครับ Effect Style มีอะไร Hip Hop Pop อะไรพวกนี้ครับ ฟังได้หมดเลยครับ หรือจะเป็นแนวหลายเพลงเลยครับ เหมือนผมอยากได้ Whimsy หน้านี้ ผมก็กดเพิ่มไป กดเพิ่มเข้าไป ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็จะมีกีตาร์เสียงนี้ ประมาณนี้ครับ มีหลายเสียงครับ ตัวนี้เราก็กดได้ครับ แล้วก็มี kit นะครับ ดู มีลูกเล่นหลายแนวมากเลยครับ สามารถกดได้หมดเลยครับ Percussion นะครับ กดเข้าไป Hit Hard นะครับ ก็ใส่เข้าไป ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Looper ครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย สามารถใส่เอฟเฟกต์ได้ประมาณนี้ เราก็จะเลือกจังหวะได้ 1 4 1 8 1 16 หรือ 1 3 2 นะครับ สามารถใส่เอฟเฟกต์ได้อะไรประมาณนี้เหมือนอันต่อมาเลยนะครับ สามารถกดที่ 4 ขีดตรงนี้ได้ เพิ่มลดอะไรประมาณนี้ครับ ความดังนะครับ นี่คือความดังครับ เดซิเบลนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ตึก สามารถอัดได้ครับ โอเคครับ ก็ลูกเล่นก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมาย ก็มีกีตาร์ เบส คีย์บอร์ด kit Perc นะครับ Hit Hard นะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Looper นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันเลยนะครับ Instrument นะครับ ก็กดที่ Instrument ไปเลย เราสามารถเลือกได้หลายอย่างครับ อยากได้อะไร มีเสียงหลายเสียง แกรนด์เปียโน สมมติผมอยากได้ ผมอยากได้แกรนด์เปียโน กดไป มันจะขึ้นแกรนด์เปียโนใช่ไหมครับ อย่างนี้ มันจะขึ้นหน้านี้ครับ แต่มันมีหลายแนวนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามีแนวอะไรบ้าง กดเข้าไปใหม่ ก็จะมี 80 808S Drum Kit Drum Pad Electronic Bass นะครับ กีตาร์ คีย์บอร์ด ออร์แกน pad อะไรพวกนี้ครับ ผมกดที่แกรนด์เปียโนครับ โอเคครับ แกรนด์เปียโนก็จะขึ้นประมาณนี้ ขึ้น หรือเราจะกดที่ 4 ขีดตรงนี้ก็ได้ครับ กดไปก็มีหลายคีย์ครับ ผมจะเอาเป็นตัว G ลากยาว ลากยาวก็ได้ครับ เนี่ย G F E เอาเป็น E นี้ดีกว่า ลบ E แล้วก็ D ก็ประมาณนี้ครับ ก็เล่นได้ แล้วก็ผมจะเอาเป็นตัว D เป็นตัว A A นี้ดีกว่า สมมุติได้แล้วใช่ไหม ลบออก ก็ประมาณนี้นะครับ ก็โอเค ถ้าเราอยากได้เสียงอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ใหม่ ปุ๊บ อยากได้เสียงอื่น กดตัวนี้ สามารถเพิ่มเอฟเฟกต์ได้ ทำอะไรได้หมดครับ อ่ะ สมมุติอยากได้อันอื่นก็กดที่บวกตัวนี้ ไปที่ Looper ก็มีหลายเสียงครับ จะเป็นอะไร อยากเพิ่มนี้ไปก็กดบวก อ่ะ กดบวกเข้าไป ปึ๊บ เข้ามาแล้ว ก็จะมีเอฟเฟกต์อย่างนี้ ไซ ไซ เบส ก็ประมาณนี้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Instrument นะครับ เราก็สามารถเซฟได้ หรือว่าจะ delete แล้วก็สร้างใหม่ได้เรื่อยๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ